โรงเรียนดอนกลอยโนนชาดพิลาสอุปถัมภ์ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ นิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ข้อมูลสถานศึกษา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 บ้านโนนชาด ตำบลหนองอีเฒ่า อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 48 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 6 คน 1. นางกนกวรรณ ประจง ผู้อำนวยการโรงเรียน 2. นางสาวอุไรวรรณ ผาสุกเลิศ ตำแหน่งครูอันดับคศ1 3. นางสาววัชรา โคตรบุตรดา ตำแหน่งครูผู้ช่วย 4. นางสาวอาทิตยา สายเนตร ตำแหน่งครูอันดับคศ1 5. นายวชิรวิทย์ ชัยคำมิ่ง ตำแหน่งครูผู้ช่วย 6. นางสาวสายสกุลพิมพ์ชอุ่ม ตำแหน่งธุรการโรงเรียน การเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 3 ต้อง 3 พร้อม พร้อม 1 ด้านอาคารสถานที่ ภายนอก ภายใน สะอาดปลอดภัย การดูแลรักษาความสะอาด บริเวณอาคารเรียนอาคารประกอบ ความสะอาดภายในห้องเรียน โต๊ะเก้าอี้นักเรียน ให้มีความสะอาดอยู่เสมอ ห้องน้ำห้องส้วมมีความสะอาดและปลอดภัย อุปกรณ์ไฟฟ้ามีการซ่อมแซมให้ใช้งานได้ตามปกติ มีความปลอดภัยต่อนักเรียน มีชุดอุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟฟ้าลัดวงจร หรืออุปกรณ์ตัดกระแสไฟฟ้าอัตโนมัติ ที่พร้อมใช้งานและปลอดภัย มีส่วนร่วมกับผู้ปกครองชุมชน พัฒนาสภาพแวดล้อมภายนอกโรงเรียน ได้รับความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน บ้านดอนกลอยหมู่ที่ 6 และบ้านโนนชาดหมู่ที่ 3 ร่วมกันตัดหญ้าบริเวณโดยรอบของโรงเรียน และสนามฟุตบอลของโรงเรียน และยังได้ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ให้มีความสะอาดและปลอดภัย พร้อม 2 ด้านผู้บริหาร ครู โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีระบบนิเทศภายในโรงเรียน ครูมีแผนการเรียนรู้เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ พร้อม 3 ด้านสื่อ วัสดุอุปกรณ์ อาหารกลางวันและอาหารเสริม โดยในวันแรกของการเปิดเรียนในภาคเรียนที่2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนได้แจกอุปกรณ์การเรียนให้นักเรียนทุกคน ให้นักเรียนมีอุปกรณ์พร้อมใช้ในการเรียนการสอน อาหารกลางวันนักเรียนได้จัดทำอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ให้เด็กนักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียนอย่างมีประโยชน์ ครบทั้ง 5 หมู่ พร้อมทั้งน้ำดื่มที่สะอาด ถูกหลักอนามัย โรงเรียนดอนกลอยโนนชาดพิลาสอุปถัมภ์ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการนิเทศติดตาม การเปิดภาคเรียนที่2 ปีการศึกษา 2566 ขอขอบคุณค่ะ